สวัสดีค่ะทุกๆคน รายการคิดสนุกมาแล้วค่ะ วันนี้แม่ฟอนมากับ
ดีจังค่ะ โอเคครับ เวลาค่ะ เบลค่ะ สแตมค่ะ
เรามีความคล่องตัว 1 2 3 4 เรามีความว่องไว 1 และ 2 และ 3 และ 4 เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละตัวของเรา
ชกนะคะเด็กๆ
1 2 3 4 1 และ 2 และ 3 และ 4 นี่แหละตัวของเรา ไม่คิด ที่จะยอมแพ้ 5 6 7 8 ขอแค่เริ่มต้นใหม่ 5 และ 6 และ 7 และ 8 เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละตัวของเรา
ศอกนะคะ
5 6 7 8 5 และ 6 และ 7 และ 8 นี่แหละตัวของเรา เดินหน้าเดินหน้าอย่างกล้าหาญ 9 10 11 12 ยิ้มรับยิ้มรับให้กับทุกอย่าง 9 และ 10 และ 11 และ 12 เชื่อมันเชื่อมันเรามั่นใจ นี่แหละตัวของเรา
กระโดดตบค่ะ
9 10 11 12 9 และ 10 และ 11 และ 12 นี่แหละตัวของเรา
อีกหนึ่งรอบค่ะ
1 2 3 4 1 และ 2 และ 3 และ 4 5 6 7 8 5 และ 6 และ 7 และ 8 9 10 11 12 9 และ 10 และ 11 และ 12 นี่แหละตัวของเรา นี่แหละตัวของเรา นี่แหละตัวของเรา
ดีใจจริงๆค่ะที่ได้เห็นเด็กๆออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเต้นไปพร้อมๆกับสมาชิกคิดสนุกแม่ฟอนขอปรบมือดังๆให้กับทุกๆคนเลย เยี่ยมมากๆค่ะเราจะมีร่างกายที่แข็งแรงไปด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะแม่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนไปสนุกกันต่อกับเกมในวันนี้ที่มีชื่อว่าเกมตากให้ตรงนะ วันนี้นะคะแม่ฟอนไม่ได้มาคนเดียวค่ะมีครูนิวมาสนุกกับเด็กๆด้วยเดี๋ยวพวกเราไปแปลงร่างและไปสนุกด้วยกันเลย
เด็กๆทุกคน
พร้อมเล่นเกมสนุกๆหรือยังคะ เกมตากให้ตรงนะ เด็กๆจะได้ดูโจทย์ในการตากถุงเท้าภายในเวลาที่กำหนดและช่วยกันดูว่ามีถุงเท้าสีอะไรบ้างต้องตากตำแหน่งไหนจากนั้นเด็กๆจะต้องช่วยกันหาถุงเท้าในตะกร้าและรีบวิ่งนำไปตากเกมของเรามีความยากหลายระดับความยากแต่ละระดับจะต่างที่จำนวนถุงเท้าทีมสีแดงไอริสอันนาปันหวานเอสเธอร์ทีมสีน้ำเงินใบบัวแพนอะตอมกีตาร์เล่นให้เต็มที่นะคะเด็กๆ
เกมตากให้ตรงนะความยากระดับ 1 เด็กๆมีเวลาจดจำทั้งหมด 10 วินาทีถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่มได
ลุย
้
และลุย ออกทีละคนนะออกทีละคน โอ้โหสีแดงไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ สีน้ำเงินตามมาแล้วสีน้ำเงินตามมาแล้ว และ มั่นใจไหมคะเด็กๆ
มั่นใจ
จำได้แม่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปดีกว่าเป็นความยากระดับ2แล้วเด็กๆทุกๆคนสู้ๆนะ ตากให้ตรงนะเริ่ม สีแดงล้ำแล้วสีน้ำเงินเร่งหน่อยสีน้ำเงินเร่งหน่อย
ไปทีละหนึ่งคนนะ
น้ำเงินสู้สู้สีแดงสู้สู้
สีแดงครบ5ข้างแล้วค่ะ
สีแดงมั่นใจไหมคะ
สีแดงบอกขอไปแก้ต่อ <laughs>
เริ่มเสียงไม่ตรงกัน มีคนอยากแก้ แต่ทีมบอกไม่ให้แก้ สรุปจะแก้ไม่แก้คะสีแดง
ไม่แก้
อุ๊ยอุ๊ย
ลายตารางต้องเป็นสีเขียว ดูในตะกร้าซิมีไหม
มีไหม
ดูในตะกร้าซิมีไหม
<laughs>
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ตอนแรกหนูจะไปแก้ตรงสีน้ำเงินฮะ
แล้วไงคะ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าไม่แก้
โหเราต้องยืนหยัดในความมั่นใจนะ เมื่อกี้เราได้จำตำแหน่งนี้ไหมคะ
หนูจำได้ว่าตรงนั้นเป็นสีเขียวแล้วเพื่อนก็วิ่งไปแก้เป็นสีน้ำเงินค่ะ
งั้นเราต้องฟังกันมากขึ้นดีไหมคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะแม่ฟอน เพราะว่าเรามีข้อต่อไปเลเวล 3
ใช่ พร้อมเล่นข้อต่อไปหรือยังคะเด็กๆ
พร้อมแล้วค่ะ
ศูนย์ลุย ตากให้ตรงนะ ตากให้ตรงนะ
สีแดงสู้สู้สีน้ำเงินสู้สู้
สีแดงสู้สู้สีน้ำเงินสู้สู้ สีแดงไปแล้วข้างที่หนึ่งค่ะ สีน้ำเงินไม่ขยับเลย สีน้ำเงินว่ายังไง สีแดงไปแล้ว3ข้างนะ สีน้ำเงินตีตื้นขึ้นมา ต่อไปข้างไหนดี สู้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 เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง อ่ะกลับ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 แล้วเดี๋ยวรอนะเราวิ่งไปนะพอเพื่อนกลับมาเราวิ่งไปเลยนะฮึบลุย มั่นใจไหมนะรอบนี้
มั่นใจ ค่ะ
มั่นใจมั่นใจแต่แอบ
เกาหัว
เกาหัว
สีน้ำเงินมั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ เสียงดังฟังชัดอย่างนี้พวกเรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ
ได้เลย
ว่าตากตรงไหมนะ ปรบมือดังๆให้ตัวเอง เยี่ยมมากๆเลยรอบนี้เด็กๆทั้งสองทีม่ถูกต้อง
ใช
เกมตากให้ตรงนะความยากระดับ 4 เด็กๆตั้งใจดูนะคะมีเวลา10วินาทีเริ่ม ลุย โอ้วิ่งไปพร้อมเพรียงกันเลยค่ะรอบนี้
เอาไปค่ะสู้ๆค่ะ อุ้ยคนละสีแล้วค่ะ
ติดคนละตำแหน่งค่ะสีน้ำเงินเป็นตำแหน่งบนล่างนะ สีแดงว่าไงโอ้สีแดงเป็นเรียงมา สีแดงสีแดงต้องลงมาข้างล่าง โอเคเพื่อนช่วยแก้เพื่อนช่วยแก้ได้ ยังไงยังไงยังไง สีน้ำเงินขาดอีกสองข้างค่ะสีแดงขาดอีกกี่ข้างคะ
สีแดงขาดอีกหนึ่งข้างค่ะแม่ฟอน
ทีมสีน้ำเงินกับทีมสีแดงตอนนี้มีความคิดต่างแล้ว สีน้ำเงินยังขาดอีกข้างบนอีกหนึ่งข้างนะคะ
สีแดงก็ขาดอีกหนึ่งข้างนะคะ
ใช่ ใช่ทำได้ว่า น้ำตาล คืออะไรอ่ะ
สีน้ำเงินเสร็จแล้วสีแดง
สีแดงกำลังช่วยๆกันอยู่ค่ะ งั้นต้องถามทั้งสีแดงกับสีน้ำเงินว่ารอบนี้มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
ขอถามความรู้สึกเด็กๆหน่อยค่ะ มาดูเด็กๆทีมสีน้ำเงิน เกมนี้ อะไรยากที่สุด
ก็คือเวลาที่เราต้องจำใช่ไหมคะประเด็นก็คือมันต้องตากทีละข้างซึ่งเราก็ต้องแบ่งกันคนละสองอัน
เหมือนพอเราไปตากครั้งแรกแล้วเราลืมเหรอ ใช่ไหม เป็นแม่แม่ลืมตั้งแต่แม่หยิบแล้วแหละ <laughs> แต่เด็กๆนี่จำได้แล้วก็ทำคะแนนได้ยอดเยี่ยมมากๆเลย
คิดว่าที่เราเล่นเกมเมื่อกี้มีอะไรที่ยากบ้าง
มันก็จะมีสองข้างที่ยากที่สุดเพราะสีมันใกล้เคียง ลายมันเหมือนกัน แล้วมันก็เป็นข้างสั้นเหมือนกันด้วย สมาชิกคิดสนุกคนเก่ง สวัสดีครับเพื่อนๆน้องไนซ์เองครับ วันนี้ผมช่วยคุณแม่ทำงานบ้านก็คือตากผ้าครับ วิธีทำก็คือซักผ้าให้เสร็จแล้วก็เตรียมไม้แขวนนะครับ เตรียมด้านในออกมาไว้ด้านนอกพร้อมกับสะบัดแรงๆ หลังจากนั้นก็ใส่ไม้แขวนได้เลยการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านมันคือเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ เราได้ฝึกช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านครับ ผมมีความลับจะมาบอก นี่ เวลาผมจะตากผ้าห่มผมต้องวางไม้แขวนไว้อย่างนี้ จะช่วยให้ผ้าห่มของผมแห้งไว ไม่มีกลิ่นอับชื้น เพื่อนๆอย่าลืมเอาวิธีนี้ไปใช้กันนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
เล่นเกมสนุกๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ต่อไปได้เวลาไปสนุกกับช่วง
คิดสนุกสุขภาพดี
คิดสนุกสุขภาพดีกับครูแนน สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยไหมคะ อยากจะบอกให้ใครสักคนรู้ว่าเรารู้สึกยังไง แต่ว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูก บางทีบอกไปแล้วเข้าใจผิดกันด้วยนะคะ วันนี้ครูแนนจะมีวิธีง่ายๆนะคะ มาช่วยเด็กๆสื่อสารได้ตรงใจมากขึ้นค่ะ ข้อแรกนะคะ ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป ให้หยุดคิดนิดนึงเนาะว่าเรากำลังรู้สึกอะไรนะ โกรธ เสียใจ ตื่นเต้น อิจฉา บางอารมณ์เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยน่ารักนะคะ แต่ว่าหนูมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกได้ทุกอารมณ์เลย แต่เรามีกติกาอยู่ 3 ข้อด้วยกันค่ะ คือ 1. ไม่ทำร้ายตัวเอง 2. ไม่ทำร้ายคนอื่น 3. ไม่ทำข้าวของเสียหายค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือให้ใช้สูตร ฉันรู้สึก ตามด้วยเหตุผลค่ะ อย่างเช่น เวลาที่เพื่อนๆไม่ชวนเราเล่นนะคะ แทนที่เราจะพูดว่าทำไมเธอไม่ชวนเราเล่นล่ะ ให้พูดว่า ฉันรู้สึกเสียใจที่เธอไม่ชวนเราเล่น จะบอกคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ก็ได้นะคะ หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เล่นของเล่นใหม่ ส่วนข้อ 3 นะคะ ก็คือให้ใช้คำใจดีคู่กันไปด้วยค่ะ ขอบคุณ ขอโทษ ขอนะ อย่างเช่น ขอโทษนะ ที่ฉันทำเสียงดัง เพราะฉันเสียใจที่เธอไม่ชวนเราเล่น เป็นยังไงบ้างคะ มีวิธีง่ายๆแบบนี้ เราก็จะสื่อสารได้ตรงใจให้คนอื่นเข้าใจเราได้มากขึ้นนะคะ
ขอบคุณครูแนนมากๆเลยนะคะที่มาบอกวิธีที่ทำให้พวกเราสามารถพูดตรงกับที่ใจเรารู้สึกตรงกับที่สมองเราคิดค่ะ ต่อไปนะคะแม่ฟอนจะชวนเด็กๆไปบริหารสมองกับคิดสนุกเชาวน์ปัญญาค่ะวันนี้แม่ฟอนเตรียมเกมจับผิดภาพมาให้เด็กๆทุกๆคนได้เล่นกันค่ะ เกมนี้นะคะเด็กๆจะต้องทำตาให้คมกริบเลยนะเพราะเราจะต้องเปรียบเทียบภาพถึง3ภาพและหาภาพที่แตกต่างไม่เหมือนกับเพื่อนให้เจอในเวลาเพียง 5 วินาทีสู้ๆนะคะดูให้เจอหาให้ได้ว่าภาพไหนไม่เหมือนเพื่อนไปเล่นเกมด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆจับผิดภาพได้ไหมคะว่าภาพไหนแตกต่างแปลกไปจากเพื่อนสีฟ้าสีแดงหรือสีเหลืองข้อที่ถูกต้องก็คือสีฟ้า เด็กๆตอบถูกทุกคนเลยเยี่ยมไปเลยค่ะ ตอบข้อไหนดีคะเด็กๆข้อสีฟ้าข้อสีแดงหรือข้อสีเหลือง และสีแดงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเด็กๆตอบถูกทุกคนเลยเยี่ยมไปเลยค่ะ เด็กๆทั้งบ้านจับผิดภาพกันได้ไหมคะเกมจับผิดภาพเนี่ยเด็กๆก็จะได้ฝึกมองสิ่งต่างๆอย่างละเอียดไม่มองผ่านๆค่ะเพราะเราจะต้องเปรียบเทียบภาพทั้ง3ภาพและที่สำคัญนะคะรีบตัดสินใจก็ไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยเราเจอแล้วว่า2ภาพเนี่ยไม่เหมือนกันแต่แล้วภาพไหนล่ะที่ต่างจากเพื่อนเราก็จะต้องตรวจเช็คให้ดีโดยการมองอีกภาพหนึ่งด้วยเราจะต้องเช็คให้ชัวร์ด้วยค่ะเกมนี้เด็กๆก็จะได้ฝึกการมองและฝึกการตัดสินใจเอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยเลือกนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเด็กๆทุกๆคนก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะแต่แม่ป้อนกับสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนจะกลับมาชวนเด็กๆสนุกกับทุกความคิดด้วยกันที่นี่ที่ช่อง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 ค่ะ เด็กๆทุกๆคนอย่าลืมกลับมาสนุกด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก